สวัสดีครับนะนะ วันนี้พบกับสาโรจน์ ฟิชชิ่ง ชาแนล นะครับ นี่เช็คหมายนะครับ ตกปรากฏกลางวันนะครับ กลางวันแสกๆแดดร้อนชิบหายนะครับ นะครับหมายนะครับ ติดตามชมนะครับ ผลงานนะครับ ตอนเย็นนะครับ ดูปลารวมกันนะครับ ขอบคุณครับผม
Open your eyes. Cool. <laughs>